เช้าแล้ว สู้ต่อไปกับวันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีวันใหม่ที่สดใสครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะ สวัสดีมีความสุขกู้คู่กู้คนครับ เจ๊ามากับเยียะตับเยียะแต๊บ เยียะนั่นเยียะนี่นะครับเนาะ ย่างแอ่วย่างแวดผ่อต้งผ่อผักไม้ไส้เครือ โอ้ ผักงามขนาดเด้อพี่น้องครับ นะครับ ผักไม้ไส้เครือพ่อง เอาอาหารหื้อป๋านะครับเนาะ อาหารหื้อป๋า นั่งย่างเลาะผ่อผักไม้ไส้เครือตี้เฮาปลูก ผ่อมันงดมันงามมันก็ม่วนอกม่วนใจ๋นะครับเนาะ กะหล่ำก็เริ่มงามแล้วครับ ผ่อคะน้าปี้น้อยดู เนี่ย วัตถุดิบตี้ปี้น้อยจัดส่งร้านไปนะครับเนาะ <coughs> จัดส่งไปร้านตลอดครับนี่ อันใดดีเก็บก็เก็บส่งร้าน ส่งร้านนะครับเนาะ อันนี้ก็บะเขือม่วงก็เริ่มออกดอกละนะครับเนาะ อากาศดีครับ ตอนนี้มันบ่หนาวแล้วเนาะ หนาวแต่ว่ามันหนาวน้อยลงแล้วครับ หนาวน้อยลงแล้ว ผ่อผักขี้หูดปี้น้อยดู ดอกยอซ่องแล้วครับ แหมสักติ๊ดก็เริ่มทยอยเก็บผลผลิตได้ละเนาะครับเนาะ งดงามก่อครับ นะครับ ผักคะน้าก็อวบอวบดู ผักจีสะปะสะเปดครับ เอาแปลงผักมาอวดเอฟซีปี้น้อยเนาะ สมัยนี้เปิ้นบ่ได้อวดร่ำอวดรวยครับ เปิ้นอวดความสุขนะครับเนาะ เปิ้นโพสต์อวดร่ำอวดรวยนี่มันเซยไปแล้วครับ เปิ้นโพสต์อวดความสุขกั๋นนะครับเนาะ ทำหยังหื้อตั๋วเก่ามีความสุข คนเฮาก็มีเต้าเอี้ยะแล้วครับ <coughs> ทำงานหาเงินเพื่อเติมน้ำมันอย่างว่านั่นนะครับเนาะ <laughs> เติมน้ำมันเพื่อไปหาเงิน <laughs> อดไปหัวบ่ได้ นี่ครับ <coughs> สุดยอด เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ทุ่งนาแลงมาเซครับ เอาบรรยากาศยามเจ๊าหื้อผ่อตวยก่อนนะครับเนาะ วันนี้เป๋นวันอาทิตย์ครับ จัดเต็มความเป๋นเมืองทั้งสองสาขานะครับ สาขา 1 นวมินทร์ซอย 3 นะครับเนาะ สาขา 2 ก็สัตหีบ ผักไม้ไส้เครือปี้น้อยก็เก็บจากนี่ไปส่วนนึ่งนะครับเนาะ เดินเลาะเดินหาตลาดส่วนนึ่งนะครับเนาะ ผักปี้น้อยก่ำลังหากลับมาปลูกนะครับเนาะ เพื่อลดต้นทุนของร้าน ผลิตอาหารปลอดภัยหื้อลูกค้า FC ตี้ไปกิ๋นข้าวตี้ร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองนะครับเนาะ สาขานวมินทร์ซอย 3 สาขาสัตหีบ จัดเต็มขนาดครับวันนี้ ผักไม้ไส้เครือปี้น้อยส่งไปยังคึนะครับเนาะ ไปเลาะผ่อได้ครับเด้อ ไปติดต๋ามเพจร้านผ่อครับ ว่าร้านสาขา 1 มีหยังพ่อง สาขา 2 มีหยังพ่อง แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ